อันนี้นะคะคือที่ทำงานของพวกเรา ดับเบิลยู พี นะคะ ฝั่งทางซ้ายอ่ะจะเป็นของพี่ Praew เว้ย แล้วฝั่งทางขวาก็จะเป็นของเว็บ ตอนนี้เนี่ยพวกเราทำงานอยู่ชั้นหนึ่ง และพี่เว็บก็คือคนที่มีปัญหา ปัญหาคืออะไรว่ามาดิ
ปัญหาก็คือว่าพี่อ่ะเหมือนเวลาที่ไม่มีพี่ Praew อยู่อ่ะก็จะทำงานไม่ค่อยได้เว้ยตอนแรกก็คือยังไม่รู้ตัวหรอกนะจนหลังๆอ่ะอยู่ๆพี่ก็อยากจะทำงานใหญ่ของพี่ก็คือเหมือนเอออยากทำเขียนหนังสือนู่นนี่นู่นใช่ก็หอบของทุกอย่างเว้ยทุกวันอ่ะขึ้นไปบนชั้นสี่ที่เป็นห้องนอนเนาะจนหลังๆอ่ะนอนสว่างทุกวันเลยแบบตีห้าตีสี่อะไรเงี้ยเพราะว่านั่งทำงานนั่งทำงานนั่งทำงานแล้วก็กลางวันก็คือทำอะไรไม่ได้เลยเบลอวนไปวนมาแล้วก็เกิดความเครียดว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรวะวันนี้ก็เลยได้คุยกับพี่ Praew พี่ Praew บอกว่าเฮ้ยบางทีอ่ะก็แค่ต้องหาพื้นที่ที่เราอ่ะรู้สึกทำงานแล้วโอเคเพราะว่าพี่ Praew เขาเป็นคนมนุษย์กลางวันเนอะพี่ว่าเป็นมนุษย์กลางคืนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีอะไรลึกลับกว่านั้นเว้ยเมื่อกี้กลับเข้าบ้านแล้วก็คิดเอ๊ะทำไมเราถึงทำงานข้างล่างไม่ได้สักทีวะแล้วเนี่ยพี่ Praew เขาช่วงนี้ต้องไปหาอาม่าด้วยเนอะเขากลายเป็นว่าเออเราคิดว่าเฮ้ยมันมีเวลาเหลือทำไมเราไม่ทำงานวะมันก็เลยแบบแวบขึ้นมาเลยเว้ยอ๋อที่เราไม่ทำงานเพราะว่า Praew ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเว้ยมันเหมือนแบบไม่สบายใจมันไม่รู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่เขาคิดอะไรอยู่แล้วเขากำลังอาจจะเจออะไรอยู่จิตใจของเราอ่ะหมกมุ่นที่พี่ Praew เว้ยแล้วกลางคืนที่เราทำงานได้ดีอ่ะไม่ใช่ว่าเราเป็นคนกลางคืนแต่เพราะว่าพี่ Praew นอนอยู่ข้างหลังเว้ยแล้วเราก็เลยจะมีสมาธิในการทำงานมากๆซึ่งพี่ว่านี่เป็นปัญหาเพราะว่างานกลายเป็นว่าทำงานไม่ได้ถ้าพี่ Praew ไม่อยู่ใกล้ๆซึ่งพี่ Praew ก็จะหงุดหงิดเว้ยว่าทำไมไม่ทำงานเธอมีเวลาว่างกว่าเราเยอะนะแต่เรากลับมาทำกลางคืนได้เราได้งานตอนกลางคืนเสมอเพราะว่าอ๋อพี่ Praew นอนอยู่ข้างหลังกลางวันบางทีอะนั่งทำอะหันหลังให้กันอะก็ยังรู้สึกว่าแบบต้องหันไปมองเขาบ่อยๆกลายเป็นว่าเสียสมาธิกลายเป็นว่าต้องออกกำลังกายแทนไหมซ้อมคุยไหมอ่านนิยายแทนแต่งานก็คือไปทำแบบตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีห้าอย่างเงี้ยซึ่งร่างพี่กำลังจะไม่ไหวฮอร์โมนผิดปกติแล้วก็ตัวบวมแต่น้ำหนักลงนะก็เลยรู้สึกว่านี่เป็นปัญหาแล้วรู้พอรู้ตัวแล้วเนาะเราก็อาจจะจัดชั้นสองใหม่ให้เป็นบรรยากาศเพราะว่าพี่ต้องการทำงานในห้องที่มันค่อนข้างมืดเป็นพวกมนุษย์แบบอยู่ในถ้ำอ่ะเออแต่พี่ Praew เขาอยากทำงานข้างล่างเพราะว่าเขาต้องการความสว่างเนาะก็กลายเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองจัดห้องให้มันมืดแล้วก็ทำใจว่าเฮ้ย Praew อยู่ข้างล่างเองอย่าคิดมากทำงานเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะทำได้ไหมขอโทษนะ <laughs> ที่คลิปออกช้าเพราะว่าฉันไม่มีสมาธิทำงานจริงๆไหนพี่ Praew เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกแฟน
อืม คือเงื่อนไขเว็บมันเยอะมากเว้ย นอกจากแบบอ่ะจะต้องอยู่ใกล้ฉันอ่ะแล้วมันก็ต้องไม่สว่างอีกอะไรเงี้ย แล้วพอมันไม่สว่างฉันก็คือทำงานไม่ได้เว้ย ช่วงหลังอ่ะมันมันนอนดึกมากจริงๆ แล้วคือแบบเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันถ้ามันหนักกว่านี้ สุขภาพมันจะแย่แล้วเนาะ ก็คุยกับมันว่าจะต้องปรับยังไง คือตอนนี้จะเป็นช่วงที่พวกเราต้องปรับแหละ เพราะว่าไหนจะเรื่องช่องด้วยเรื่องอะไรด้วย คือพวกเราค่อนข้างที่จะเครียดอะก่อนหน้านี้ ไหนจะเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองด้วย ไหนจะเรื่องที่บ้านฉันด้วยอะไรเงี้ย เออ ซึ่งจะออกในต่อๆไป ตอนนี้มันจะเป็นไดอารี่จริงๆล่ะ <laughs> ที่พวกเราเจอกันมา แล้วพวกเรารับมือกับมันยังไง หรือว่าพวกเราสามารถแก้ปัญหาหรือแก้ปัญหาไม่ได้ยังไงอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานของเว็บ ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่นางหลงทาง นางวุ่นวายเกี่ยวกับการทำงานอะบ่อยมาก เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่อยากจะทำหลายอย่างมาก แต่พอเขาเครียดเรื่องการทำหลายอย่างอะ มันเหมือนกับมันไม่ได้คำตอบอะ ด้วยความที่พวกเราเป็นคู่กันเนาะ เราก็ให้กำลังใจเขาก็คือเป็นห่วงเขาแหละ เพราะว่าความเครียดมันเป็นจุดกำเนิดของพวกโรคภัยอย่างเงี้ย เราอยากอยู่กับเขานานๆอะ บางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเราหรอก แต่ว่าเราก็ต้อง cheer up เขาในฐานะที่เราเป็นคู่นะจ๊ะ
อยากพูดอะไรถึงน้องเว็บไหม และน้องๆที่กำลังหลงทางเหมือนเราอะ
อืม ก็น้องๆที่หลงทางก็อย่าแปลกใจ หนูไม่ใช่คนเดียวที่เป็น พวกเราอายุสามสิบแล้วเนาะ สามสิบกว่าแล้วอะ ก็ยังหลงทางทุกวันเลย <laughs> อืม ชีวิตมันอย่างนี้แหละ แต่ว่าอย่างที่พี่เคยบอกเนาะ มันเหนื่อยได้เว้ย แต่มันก็แค่พักแป๊บนึง แล้วเราก็แค่ต้องเดินต่อ ในเมื่อเราเลือกแล้วเนาะ หรือว่าถ้ามันไม่ใช่อ่ะ เราก็แค่วาง อย่าไปโทษตัวเองว่าเฮ้ยเราเสียเวลากับตรงนั้น เก็บเวลาที่เราเอาไปโทษตัวเองอ่ะ ไปเริ่มเส้นทางใหม่ดีกว่า ต่อสู้ต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เว็บด้วย บ๊ายบาย <laughs>